ระวังหูแตกทุกคน โอเคนะวันนี้นะครับแล้วก็ จะ มาให้เล่นแมปผมนะครับ แมปผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็แล้วกัน ชื่อแมปก็ชื่อว่า Lis Piece 202 นะครับ แล้วก็ <laughs> เราก็เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ได้นะครับก็ถ้าเล่นในโทรศัพท์นะครับนะก็ อาจจะกดปุ่มรันตรงนี้ walk ได้แค่ เสี้ยววิ เอ้ยก็อาจจะกดยากหน่อยนะครับเพราะว่า อะไรเหรอ ไม่รู้เราไม่รู้ไม่รู้นะครับผมรู้แหละเดี๋ยวพูดตรงๆเลยละกัน ทำไมน่าหรออ๋อ นะครับงั้น เราจะกดปุ่มรันก็ได้ครับเปลี่ยนเรื่องเฉย ครับแล้วก็กดหรือว่าจะกด ในคอมนะ control ก็ได้ และ control แล้วอยากให้หยุดวิ่งครับก็กด run ตรงนี้2ทีปึ๊บปึ๊บ ก็จะหายแล้วนะครับ ไอ้ ก็จะได้นานๆแล้วกัน ต้องจัดแล้วไหม อ่ะ ครับรวมถึงแจกโค้ดด้วยนะครับ แจกโค้ดไม่พอคลิปนี้ เสียงดัง นะครับแจกโค้ดไม่พอคลิปนี้นะครับ รับ VIP admin จำนวน2คนเท่านั้นครับ ก็ แจกเมนแรกนะครับเมนแรกกับเมนที่2รับไปเลยนะครับ VIP admin พิมพ์ชื่อมาด้วยนะครับผมจะได้รู้นะผมจะได้ป้อนชื่อถูกนะครับพิมพ์ชื่อไม่ต้องพิมพ์รหัสมาหรอกเดี๋ยวคนเดี๋ยวผมไปแฮ็ก ครับก็ โค้ดตรงนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาอย่างเช่นมันไม่มีโค้ดผมหรอกเดี๋ยวให้ดูแอดมินกันนะครับแอดมินคนแรกนะครับก็คือ UITUR7 นะครับกับผมนะครับ ก็คือผมก็เป็นคนสร้างนะครับส่วน UITUR7 เขาก็เป็นคน คนที่เขาตายแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อนะครับก็แล้วก็ UITUR7 นะครับนะเขาก็เป็นแอดมินนะครับผมเป็นผู้สร้างนะครับก็ดูเหลวครับ ก็ VIP admin ทำอะไรได้เหรอก็จะใช้ตรงนี้ครับ เดี๋ยว setting ก่อนนะเลือกสีมันแบบ ภูมิใจไอ้สีนะฟ้านี่แหละ แล้วก็กดมาที่ command ครับบาง command นะครับ VIP admin VIP ก็สามารถใช้ได้บาง command ก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ยกไปก่อน command ก็ใช้ได้นะครับวิธีการเรียกออกมาก็กดตรงนี้นะครับในโทรศัพท์ก็กดตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ คำสั่งนี้ไม่รู้ว่า VIP admin ใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ คำสั่ง god นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็น ทำไมเสียงเพลงหาย อ๋อแล้วก็เปลี่ยนเป็นก็ตรงนี้นะครับปึ๊บนี่เห็นไหมเราจะไม่มีเลือดนะครับแล้วเราก็จะโดนตีไม่ตายนะครับ เดี๋ยวปรับ speed ด้วย มาแม็กคอมมาเอ้ยลืมไปผมต้องมาแจกโค้ด ตามด้วยมี100ปอปึ๊บนะครับ โค้ดก็ อยู่ตรงนี้ ครับเมื่อกี้ผมปิดไมค์ไปนะครับทุกคนนะก็ มาต่อกันเลยนะครับ ก็โค้ดนะครับก็มีอยู่3โค้ดนะครับ เก็บไว้ ก็โค้ดแรกนะครับก็จะได้100,000เชสตรงนี้เลยนะครับก็วันนี้แหละ เชสคืออะไรวะ เชสคืออะไรวะทุกคน คืออะไรวะ ไม่รู้นะครับแต่ว่า money ตรงเนี้ย ก็คือผมยังไม่ได้ปรับให้ money มันเซตนะคะแต่เชสนี่คือ อีอย่างอะไรก็ไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โค้ดนะครับโค้ดแรกได้แสน money เลยนะครับ ก็คือโค้ด เอ้ย มี3โค้ดนะครับ update now นะครับประมาณนี้ แล้วกด add มานี่แล้วได้แสน money นะครับ อีก2โค้ดก็จะได้10,000 money แล้วนะครับแล้วก็ โค้ดต่อไปนะครับก็ชื่อ แอดมินเลยนะครับ UIITURO 7นะครับ7นี่จะได้อีก10,000 money นะครับส่วนโค้ดต่อไปโค้ด OROY นะครับไม่รู้ผมคิดได้ยังไงนะครับก็จะได้อีก10,000 money นะครับป้าบ ก็จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวขอย้อน รอย เชฟนี่เอาไปทำอะไรอะทุกคน เชฟเอาไปทำอะไร โอเคเดี๋ยวมาฟาร์มกันเลยนะครับ ก็ได้นำนะครับก็ฟาร์มเกาะนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเรื่อยๆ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 นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตีมันทีเดียวตายแล้ว ตอนแต่ผมก็อัพน้อยนะครับเพราะว่า map ของผมเปิดเมื่อกี้ เปิดนานแล้วแหละแต่ว่าแม่งไม่มีคนเล่นนะครับมันก็เข้ามาเล่นหน่อยแล้วกัน map Lis Piece 202ครับก็ถ้าลงน้ำไปมันจะ จมอย่างนี้นะครับ quest ต่อไหม quest ต่อนะครับถ้าใครที่ถามมา quest ต่อไหม quest ต่อเลยครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเสก อันนี้มาก่อนนะครับ ไฟล์นะครับ เอ้า อ้าวผมกดผิดครับนี่ ถ้าเห็นใครพิมพ์มาแล้ว <coughs> เพชรนะครับ ก็ถ้าเห็นใครพิมพ์มาแล้วแล้วเป็นชื่อเสียงเหลืองนะครับรับรองคือผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมไม่ซื้อ ก็ไม่อยากจะโม้หรอกครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับถึง100โอเคครับเร็วอยู่นะครับ300ไปเลย ก็ VIP admin นะแจก2เม็ดนะครับต้องดูคลิปนี้จบด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวผมแจกเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเม้น password มาหรอก รหัสผ่านอ่ะไม่ต้องเม้นมาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแฮ็กแน่นอนนะครับ ก็เกาะนะครับยังมีน้อยนะครับก็เกาะนี้เกาะเดียวนะครับ นะครับ อ้าเจ้า ก็ถ้าใครที่อยากนั่งเรือนะก็มานั่งเรือนี้เลยนะครับ อะไรวะเนี่ย เร็วเกินเร็วจัด โอเคนะก็เรือนี้เลยนะครับ เป็นเรือสเต็กอะไรสักอย่างหนึ่ง มันตายบ่อยจังวะนี่ แล้วผมก็จะหัวร้อนหัวร้อนหน่อยนะครับ ถ้ากระโดดสเต็กนี้ไม่ถึง ผมอยู่หนึ่งคันหนึ่งนะครับเอ้ยจุ๊บปั๊บ เป็นอะไรวะเนี่ย มาดิทุกคนมาแล้ว สปีด ออเรนทาวเนี่ยก็ อย่าเพิ่งไปเลยนะครับไม่งั้นเปลืองเสียเวลาฟรีนะครับ เพราะว่า ออเรนทาวเนี่ยครับผม ทะลุเลย นะเพราะว่าออเรนทาวนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะครับ ก็ได้นำนะครับฟาร์มเกาะหนึ่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรมาเนี่ยผมก็จะแจ้งในช่องเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจคำอธิบาย map ผมนะ ง่วงฮะอะไร แล้วก็ฟาร์มก็กดฟาร์มกดฟาร์มกดฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มเวล20ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยว ถามว่าผมใช้โมเดลก๊อปเหรอใช่ครับผมใช้โมเดลก๊อปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ก๊อปหมดนะครับ โมเดลก๊อปแต่ว่าไม่ได้ก๊อปหมดนะครับก็ช่วยมาเล่นหน่อยเถอะโอ้โหเสียงอัพโหลดมันโคตรไว ดังไวอะไรล่ะ ก็เดี๋ยว อัพเลยดีกว่าอัพเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเป็นเกาะอันนี้เกาะบักกี้นะครับเป็นออเรนจ์ทาวน์นะครับ เดี๋ยวบอกครับ บอกล่วงหน้าไว้เลย spoil ครับ spoil map ผมนะครับ วิ เห็นรูปร่างมันแปลกๆนะครับ อันนี้ก็คือเกาะทะเลทรายก็เป็นเกาะเริ่มต้นแรกไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ พอจากทะเลทรายไปแล้วใช่ปะแล้วก็ ปื๊ดกระโดดไปในเกาะนี้นะครับก็คือเกาะ บักกี้หรือออเรนจ์ทาวน์นะครับแล้วพอออเรนจ์ทาวน์แล้วก็ออกจากเกาะเนี่ยปื๊ด มาเกาะกลางนะครับเกาะกลางก็จะมี บอนในฟาร์มอยู่แหละนะแต่ว่า มันก็เวลอาจจะไม่บวกนะครับเพราะว่ามันผมกากนะครับมันผมโคตรกากอะครับก็อุ้ย อี อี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 รอเลยรอเลย ครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ แต่ถ้าใครที่เป็นพลเมืองดี เป็นพลเมือง ไอเป็นพลเมือง ผมตั้งใจผม ยอมรับเลยตั้งใจ แล้วใครนะที่เป็นพลเมืองดีนะครับก็ อาจจะได้มันนี่ฟรีครับไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะให้ยังไงนะครับ แต่ก็ อาจจะได้นะครับพูดไว้เผินๆนะครับเผื่อได้นะครับทุกคนก็ พยายามทำตัวดีๆไว้นะครับ จะแจกมันนี่ฟรี แล้ว orange กับเบลลีมันต่างกันตรงไหนอ๋อ คลิปนี้ก็จะมาบอกแล้วครับ มันนี่ตรงนี้นะครับต่างจากเบลลีตรงนี้ต้องยังไงเหรอ ก็อธิบายทั่วลึกนะครับ ก็มันต่างจากอันนั้นนะครับตรง ไหนวะ ตรงไหนวะ ไม่ใช่นะครับก็มันต่างจาก ตรงนั้นนะครับ อุ้ยไอตรงที่ มันเนี่ย ทุกคนมันเอาไปซื้อของได้นะครับแต่เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับว่า เนี่ยเอาไปซื้อของได้เอาไปซื้อดาบ บีเซนตรงบีเซนโตอะไรซื้อได้หมดนะครับแต่ถ้าอยากมีอะไรผมแก้เนี่ยผมก็แก้ได้นะครับ มันก็พร้อมจะลุยครับลุยสถานการณ์กับโควิดนะครับในชีวิตปั๊บ ก็จะ ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะครับก็ ถ้าเข้ามาเล่นแบบผมนะครับก็ ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดคูณ10นะครับ แต่ถ้าไม่เล่นนะครับก็ ขอให้ปลอดภัยเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าประมาณ คูณ5ก็พอแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วกดใจนะครับกดไลค์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับนะ ก็ ถ้ากดให้นะครับผมก็ ยินดีนะครับ ยินดีที่จะรับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ เป็นแบบกากๆของผมอะครับช่วยมาเล่นหน่อยได้ไหมอะครับอยากดัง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  แล้วก็จะมีแบบ อะไรมาประมาณนี้เดี๋ยวเกาะต่อไปแล้วก็คือจะเป็นเกาะกลางเลยหรือเปล่าเกาะกลางก็ต้องอยู่ตรงนี้ ไม่รู้อะ เรดิโอนะครับเรดิโอคืออะไร เลดอ่ะ มันคือเพลงหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นไปพร้อมกันนะ A D I O นะครับ ส่งไป ไหนทำอะไรได้ เพลงล็อก ไม่ทำอะไรได้ทุกคน info คืออะไรวะทุกคนผมไม่ได้เรียนมาขอโทษด้วยนะครับ info เป๊ะ นี่ครับ โอเคอะไรล่ะ จะเพิ่งรู้นะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะมันมาจากไหนยังไม่รู้ อันนี้ VP สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ Big H I อะไรประมาณนี้ได้ มอดก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยน มอดผมเดี๋ยวผมหาได้ไหมอ่ะผมขอหาคลิปหน้านะครับ ไอ้มอดเนี่ย มอดที่อยู่ในข้าวสารไอ้ไม่ใช่ เซิร์ฟเวอร์ rank คืออะไรอะทุกคนก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่รวม rank เท่าไหร่อะ หรือว่าจะทำให้ rank ใน Free Fire ระบวกวะ ก็ R A N K S ใหญ่หมดเลย นี่ on อี rank ก็ VIP นะครับก็1,000 Robux นะครับ ราคาใครรับบ่อยก็มาลองมาคิดดูนะครับ ไม่ไหวทุกคน ขนาดผมยังไม่ไหวอะ เซิร์ฟผมไม่เคยแบบเติมเยอะขนาดนี้เซิร์ฟ เวอร์ ใช่เหรอไม่ใช่อย่างนี้เหรอทุกคน อ๋อไม่ใช่ เซิร์ฟเวอร์ เวอร์ เอาตัวใหญ่ แล้วก็ A N K S ประมาณนี้ เซิร์ฟเวอร์ rank มากที่สุดเลยเหรอ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวป่วนเซิร์ฟผมกันละกันนะครับ ทำอะไรอย่าได้เดี๋ยวมาป่วนเซิร์ฟผมละกันนะครับเดี๋ยวขอไปฟาร์มต่อก่อนนะครับโค้ดก็ประมาณนั้นแหละครับ ถ้ารวมทั้งหมดโค้ดก็ได้ประมาณ120,000 บาทนะครับ120,000 บาทนะย้ำนะครับ120,000 บาทก็จะย้ำทำไมวะเนี่ย ก็เยอะนะครับก็เยอะแล้วนะครับ120,000 บาทอ้าวเฮ้ย กูจะตกไปขาหักไหมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายนะครับ